รายการสาระน่ารู้กับสำนักงาน ป.ป.ช. ประจำจังหวัดกระบี่วันนี้เสนอตอน แผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบระยะที่ 1 พุทธศักราช 2563 จนถึงพุทธศักราช 2565 ท่านผู้ชมครับ ตามที่สำนักงาน ป.ป.ช. ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ในการเป็นเจ้าภาพขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ คณะกรรมการ ป.ป.ช. จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ พุทธศักราช 2561 จนถึงพุทธศักราช 2580 โดยมีประธานกรรมการ ป.ป.ช. เป็นประธาน และมีผู้แทนจากหน่วยงานอัยการสูงสุด ศาล องค์กรอิสระ หน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา ภาคเอกชน และภาคประชาชนร่วมเป็นกรรมการ และได้จัดทำแผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ระยะที่ 1 พุทธศักราช 2563 จนถึงพุทธศักราช 2565 ตามกรอบที่สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนด ทั้งนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามแผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบระยะที่ 1 พุทธศักราช 2563 จนถึงพุทธศักราช 2565 เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2563 และให้หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชน และภาคเอกชน ดำเนินการแปลงแนวทางตามแผนไปสู่การปฏิบัติ และรายงานผลการดำเนินงานตามที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนด ในการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบระยะที่ 1 พุทธศักราช 2563 จนถึงพุทธศักราช 2565 ให้ความสำคัญกับการสอดคล้องของแผน 3 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุล และพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ และยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง แผนระดับที่ 2 สอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ แผนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 ในส่วนยุทธศาสตร์ที่ 6 การบริหารจัดการในภาครัฐ การป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ และธรรมาภิบาลในสังคมไทย และนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ ในส่วนเป้าหมายที่ให้หน่วยงานภาครัฐมีระบบป้องกันและแก้ไขการทุจริต และประชาชนไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตของหน่วยงานภาครัฐ แผนระดับที่ 3 คือยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 มีความสอดคล้องในระดับวิสัยทัศน์ที่ต้องการให้ประเทศไทยนั้นใสสะอาด ไทยทั้งชาติต้านทุจริต และเป้าประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ คือระดับค่าดัชนีของการรับรู้การทุจริตหรือ CPI สูงกว่าร้อยละ 50 แผนปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบระยะที่ 1 พุทธศักราช 2563 จนถึงพุทธศักราช 2565 เป็นเครื่องมือสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการแปลงแนวทางพัฒนาของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ผลักดันไปสู่การปฏิบัติ และบริหารการดำเนินงานให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายของแผนแม่บท ภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนด โดยมีเป้าหมายหลักให้ประเทศไทยปราศจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ ดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทยช่วงปี 2563 จนถึงปี 2565 ติดอันดับ 1 ใน 55 และหรือคะแนนไม่ต่ำกว่า 50 คะแนน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nacc.go.th ซื่อสัตย์ เป็นธรรม มืออาชีพ สำนักงาน ป.ป.ช. ประจำจังหวัดกระบี่